การส่องกล้องระบบทางเดินอาหารส่วนต้นคืออะไร การส่องกล้องระบบทางเดินอาหารส่วนต้น เป็นการใช้กล้องที่มีลักษณะเป็นท่อขนาดเล็ก ปรับโค้งงอได้ มีเส้นผ่าศูนย์กลางประมาณ 1 เซนติเมตร ที่ปลายกล้องจะมีเลนส์ขยายภาพ ส่วนปลายอีกข้างหนึ่งต่อเข้ากับเครื่องกำเนิดแสง และส่งภาพมายังจอรับภาพ ส่องเข้าไปในปาก ผ่านหลอดอาหาร ลงไปในกระเพาะอาหารและลำไส้เล็กส่วนต้น การส่องกล้องระบบทางเดินอาหารส่วนต้นจะมีส่วนช่วยในการ 1. ตรวจวินิจฉัยโรคของหลอดอาหาร กระเพาะอาหารและลำไส้เล็กส่วนต้น เช่น การอักเสบเป็นแผล มีเนื้องอก ภาวะกรดไหลย้อน เลือดออกในระบบทางเดินอาหาร หรือมีการตีบตันของอวัยวะต่างๆเหล่านี้ 2. เพื่อรักษาโดยการใส่เครื่องมือ หรืออุปกรณ์ต่างๆ ผ่านทางกล้องส่องตรวจเช่น เครื่องมือขยายหลอดอาหาร อุปกรณ์ฉีดยา หรือรัดหลอดเลือดโป่งพองในหลอดอาหาร การส่องกล้องทางเดินอาหารส่วนต้น สามารถเอาสิ่งแปลกปลอมที่ติดอยู่ในระบบทางเดินอาหารออก และแพทย์สามารถตัดชิ้นเนื้อที่ผิดปกติได้ในขณะส่องกล้อง โดยไม่ก่อให้เกิดความเจ็บปวดแก่ผู้ป่วย การเตรียมตัวเพื่อเข้ารับการส่องกล้องระบบทางเดินอาหารส่วนต้น ก่อนการส่องกล้องควรงดรับประทานอาหารและเครื่องดื่มเป็นเวลา 6-8 ชั่วโมง ผู้ป่วยควรแจ้งให้แพทย์ทราบในกรณีที่มีโรคประจำตัว เช่น โรคหัวใจและปอด โรคเบาหวาน และอาการภูมิแพ้ต่างๆ รวมทั้งกรณีที่ผู้ป่วยรับประทานยาและอาหารเสริมต่างๆเป็นประจำ ให้แจ้งกับแพทย์ที่ทำการรักษาในระหว่างที่ปรึกษาก่อนการตัดสินใจทำหัตถการนี้ ผู้ป่วยควรงดรับประทานยาที่มีผลกับการแข็งตัวของเลือด เช่น ยาแอสไพริน ยาลดความเข้มข้นของเลือด ยารักษาความดันโลหิต ยารักษาโรคเบาหวาน ยาต้านอาการซึมเศร้า อาหารเสริมต่างๆ ก่อนเข้ารับการรักษา ผู้ป่วยควรวางแผนให้มีเพื่อนหรือญาติมารับกลับบ้าน ผู้ป่วยไม่ควรขับรถภายใน 12-24 ชั่วโมง หลังเข้ารับการส่องกล้อง เนื่องจากฤทธิ์ของยานอนหลับอาจยังคงมีผลต่อผู้ป่วย การส่องกล้องระบบทางเดินอาหารส่วนต้นทำงานอย่างไร แพทย์อาจให้ผู้ป่วยกลั้วปากด้วยยาชา หรืออาจได้รับการพ่นสเปรย์ยาชาเข้าไปในคอ ซึ่งยาตัวนี้จะทำให้คอผู้ป่วยรู้สึกชา และไม่รู้สึกเจ็บขณะส่องกล้อง จากนั้นผู้ป่วยจะได้รับยาระงับความรู้สึกให้ทางหลอดเลือดดำ ซึ่งยาตัวนี้จะช่วยให้ผู้ป่วยรู้สึกผ่อนคลาย ระหว่างนี้แพทย์และพยาบาลจะตรวจดูชีพจรของผู้ป่วย ความดันโลหิต และระดับออกซิเจน ตลอดระยะเวลาของการส่องกล้องและการพักฟื้น แพทย์จะทำการสอดกล้องช้าๆ เข้าไปทางปาก ลงไปยังหลอดอาหาร จนกระทั่งไปถึงกระเพาะอาหาร และลำไส้เล็กส่วนต้น แพทย์สามารถเห็นภาพและรายละเอียดของทางเดินอาหารส่วนต้น ได้จากกล้องวิดีโอ ซึ่งจะปรากฏภาพบนหน้าจอโทรทัศน์ แพทย์จะทำการเป่าลมเข้าเพื่อขยายกระเพาะอาหารและลำไส้เล็กส่วนบนด้วย เพื่อให้มองเห็นภาพได้ชัดเจนยิ่งขึ้น และสามารถใส่เครื่องมือพิเศษเพื่อตัดชิ้นเนื้อส่งตรวจ ห้ามเลือดในกรณีที่มีเลือดออก และตัดติ่งเนื้อที่ผิดปกติได้ การส่องกล้องระบบทางเดินอาหารส่วนต้น ใช้เวลาประมาณ 15-20 นาที หลังการส่องกล้อง ผู้ป่วยจะได้รับการดูแลในห้องพักฟื้นประมาณ 2 ชั่วโมง จนกว่ายาต่างๆ ที่ผู้ป่วยได้รับเข้าไปจะหมดฤทธิ์ ในบางราย ผู้ป่วยอาจเกิดอาการท้องอืดท้องเฟ้อ คลื่นไส้ หรืออาจมีอาการเจ็บคอเล็กน้อย ซึ่งอาการเหล่านี้จะหายไปเองภายใน 24 ชั่วโมง หรือน้อยกว่านั้น หลังการส่องกล้อง ผู้ป่วยอาจรู้สึกอ่อนเพลีย ควรพักผ่อนหลังการส่องกล้อง และควรงดออกกำลังกายหนักๆ ในวันที่ส่องกล้อง ผู้ป่วยจะได้รับคำแนะนำว่า จะสามารถรับประทานอาหาร หรือดื่มเครื่องดื่มได้เป็นปกติเมื่อไหร่ แพทย์จะแจ้งผลการส่องกล้องให้ผู้ป่วยทราบภายในวันเดียวกัน สำหรับผลการตรวจชิ้นเนื้อ แพทย์จะนัดให้มาฟังผลภายใน 1-3 วัน ภาวะเสี่ยงที่อาจเกิดขึ้นได้จากการส่องกล้องระบบทางเดินอาหารส่วนต้น ได้แก่ การทะลุของผนังหลอดอาหาร กระเพาะอาหาร และลำไส้เล็ก รวมถึงภาวะมีเลือดออกหลังการตัดชิ้นเนื้อ แต่เป็นภาวะเสี่ยงที่พบได้ไม่บ่อย หากผู้ป่วยมีอาการต่อไปนี้ หลังการส่องกล้องระบบทางเดินอาหารส่วนต้น ควรแจ้งให้แพทย์ทราบโดยทันที ปัญหาการกลืนลำบาก อาการเจ็บคอ เจ็บหน้าอก ปวดท้องที่ไม่ดีขึ้น อาเจียน ถ่ายเป็นเลือด มีไข้